สวัสดีครับเพื่อนครับพาเพื่อนมาชม ปลายนานะครับผมสระเลี้ยงปลานะครับผมเนาะ มาชมบรรยากาศยามค่ำนะครับผม ฝนทำท่าจะตกเนาะ ก็เลยมาถ่ายเพื่อนชมนะครับผม เริ่มเขาเริ่มอันนี้ครับไถ ที่แล้วนะครับผมรอเตรียมทำนาแล้วนะครับผมเนาะ เริ่มไถที่รอเลยนะครับฝนเริ่มตกเนาะนะครับผมนะช่วงนี้นะครับผม จะได้ทำนาปีแล้วนะครับผมนะ น้ำในสระก็ยังเล็กเออเหลือมีน้อยอยู่นะครับผม ขุดสระใหม่เนาะ ต้นกล้วยก็เริ่มโรยลาเริ่มตายเยอะเลยนะครับผมเนาะ ถ่ายต้นขี้เหล็กให้เพื่อนๆชมเนาะกำลังสูงนะครับกำลังโตเลยนะครับผมเนาะ เห็นหัวปีออกหลายหัวเลยนะครับผมเนาะ นะครับ น้ำเริ่มมีเนาะนะฝนตกนะครับผมเนาะ นาก็ลงกล้วยใหม่เนาะนะผมเนาะเนี่ยครับ หลังจากที่ขุดสระ น้ำในสระก็ ยังมีอยู่นะครับผมเนาะ นะครับ มีหลายหัวเลยนะครับผมเนาะ จะทำยังไงเอาเนาะ นะครับ กล้วยก็กำลังงามเลยนะครับต้นที่เหลืออยู่นะครับผมเนาะ ฝั่งนี้ก็ เริ่มปลูกใหม่นะครับต้นนี้ปลูกแล้วก็ เริ่มโตเนาะนะครับนะครับเห็นไหมต้นนี้ต้น งามเลยนะครับกล้วย บรรยากาศ เงียบเหงานะครับตรงไหนท้องนายามค่ำนะครับผม ลมพัดเย็นสบายเบาๆนะครับผม นะครับ ฟ้าครึ้มมาแล้วนะครับผมนะ ฝนตกแน่นอนครับผม เลยมาถ่ายก่อนจะมืดเนาะ มาถ่ายให้เพื่อนชมนะครับผมเนาะ ลงเยอะเลยนะครับรอบนี้นะครับนะครับ ทั้งตะไคร้นะครับผมนะปลูก เยอะเลยนะครับผม ตะไคร้กล้วยเนาะ นะครับลงทั้งแถบเลยนะครับผมเนาะฝั่งนี้ ใส่ดินเต็ม ทั้งฝั่งเลยนะครับผมเนาะ นะครับ พอด้านนี้นี่ดูลึกมากเลยนะครับผมสระเลี้ยงปลาเนาะขุดใหม่นะครับ ขุดเพิ่มลงไปเนาะนะครับผมเนาะ นะครับก็ลง กล้วยใหม่เนาะนะครับด้านนี้นะครับผมนะตะไคร้กล้วยนะครับผมนะ โอ้นี่ครับ เขาดันดินลงไปถม ปิดคลองนะครับผมนะตรงนี้เป็นสุดท้ายของคลองเนาะ เหลือช่องไว้ให้ปลาเนี่ยนะครับ เหลือช่องไว้ให้ปลา เผื่อน้ำ มาล้ำหนักนะครับปลาจะอยู่ในตรงนี้ในส่วนของท้ายคลองนี่เลยนะครับผม อืมเขามาขุดเพิ่มนะครับนะครับ ฝั่งนี้เนาะ คนที่เข้ามาขุดไม่ได้มา ถ่ายเพื่อนชมนะครับผมนะ อ๋อเนี่ยครับมาจากทางโน้นครับ ก็ขุดเฉพาะให้เป็นช่องแค่ตรงนี้ เพื่อจะทำที่ดักปลาเนาะให้ปลาลงด้านสุดของนี้พอดีนะครับผม เนี่ยตอนนี้ก็มีปลาอยู่นะครับในสระน้ำนะครับ ก็มองลงไปสูงอยู่นะครับเนี่ยครับ ก็ถมดินลงมาเนาะปิด ปิดคลองด้านนี้นะครับผมเนาะ แล้วก็ไปขยายด้านนู้นนะครับผมนะครับ ยังมีปลาบอนให้ชมได้อยู่เนาะ บรรยากาศนะครับ ค่ำๆมืดๆแบบนี้นะครับผมนะเงียบเหงาเลยนะครับผม ต่างจังหวัดครับผมนะก็สงบดีนะครับผมนะ เลยมาถ่ายเพื่อนๆชมเนาะนะครับผมนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น กล้วยเขาเริ่มขยายพันธุ์นะครับผมนะ นะครับเขาตัดต้นอ่อนเนาะไปปลูกนะครับ ไปลงเต็มพื้นที่เลยนะครับผมนะ เลยมาถ่ายเพื่อนชมนะครับผมนะ ชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนายามค่ำเนาะ อ่าปลายนานะครับผม ที่จะ เลี้ยงปลานะครับผมนะ นะครับ ฝั่งนี้ก็ตะไคร้เริ่มงามกันเลยทีเดียวเนาะได้ฝนนะครับผมนะ ทิ้งภาพสวยๆนะครับ ก่อนก่อนจะจากกันไปนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม